กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าสนั่นโลกโซเชียลแล้วค่ะ เมื่อสอดอ Style โดนทัวร์ลงยับ หลังจัดโปร เก้า เดือน เก้า แต่ไม่ยอมส่งของสักที มิหนำซ้ำยังจัดโปร สิบ เดือน สิบ อีก ทำเอาสอดอ Style ไม่อยู่เฉย ออกมาชี้แจงด่วนจี๋ไปเลยค่ะ โดยสอดอ Style ได้ชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงดราม่าจัดโปรโมชั่น เก้า เดือน เก้า แต่ผ่านมา หนึ่ง เดือนกลับไม่ได้รับสินค้า แถมเตรียมโพสต์โปรโมชั่น สิบ เดือน สิบ อีกว่า บริษัทจัดแคมเปญ เก้า เดือน เก้า สิบ เดือน สิบ ปกติเลย อย่างเช่นการตามหาของแถม หรือของแจกลูกค้าเพื่อเป็นการตลาด เป็นการจับรางวัลจาก label ที่ลูกค้าซื้อตามวันที่กำหนดค่ะ บริษัทมีใบขออนุญาต ส่วนของ เก้า เดือน เก้า ทางเราได้แจ้งลูกค้าในรายละเอียดทางแชทไว้ทุกคน ขออนุญาตจัดส่งเริ่มวันที่ เจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ก็คือวันจันทร์นี้ค่ะ เพราะคิวการผลิตโรงงานไม่ทันจริงๆในเดือนกันยายน ส่วน สิบ เดือน สิบ จะจัดขึ้น ห้า วัน คือวันที่ หกถึงสิบ ตุลาคม หกเจ็ด มีเวลาจำกัดค่ะ เป็นเพียงการตลาดแคมเปญเท่านั้น ปัญหาตอนนี้คือลูกค้าเริ่มตามของ แต่จริงๆแจ้งวันเริ่มจัดส่ง คืออาทิตย์ที่จะถึงชัดเจน ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ตั้งแต่จัดมาไม่เคยมีปัญหาโกงลูกค้า และถ้ามีปัญหาจะตกหล่นน้อยมากๆค่ะ ส่วนสาเหตุทำไมลบโพสต์ เวลาโพสต์จะมีมิจฉาชีพ ใช้รูปโปรไฟล์สอดอเหมือนกับเพจแล้วทักลูกค้า เราทำการบล็อกก็ไม่พอ มีลูกค้าโดนเยอะ เลยต้องลบลบโพสต์โพสต์ค่ะ การที่เราลบโพสต์ในเพจ ซึ่งเราทำแบบนี้ทุกครั้งที่ทำแคมเปญ เพื่อการปิดรอบและ print label ของผู้สั่งตามในรอบแต่ละรอบ และปิดจบโพสต์นั้น ไม่ให้มีลูกค้าเข้ามา F เพิ่มอีก และให้ลูกค้าคอยติดตามโพสต์ต่อไปแทน ไม่ได้มีเจตนาหนีลูกค้าแต่อย่างใด ขออภัยในความล่าช้ามาณที่นี้ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้สอดอ Style ชี้แจงเรื่องที่เลื่อนวันส่งของโปร เก้า เดือน เก้า อีกว่า จากการที่ในระบบขึ้นว่าเลื่อนการจัดส่ง ทางเราเพิ่งทราบเช่นกันค่ะ ไม่มีการส่งทางเราคีย์ระบบไม่ได้นะคะ ไม่ทราบเช่นกันทำไมขึ้นว่าเลื่อนการจัดส่ง เพราะการจัดส่งแจ้งไว้ชัดเจนว่าช่วงต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำความเข้าใจกับระบบดูออเดอร์สำหรับแม่ค้าออนไลน์ไลฟ์สดนะคะ เลขพัสดุจะออกมาทันทีที่เราปริ้นออเดอร์ แต่ถ้ายังไม่ยิงบาร์โค้ดมันจะไม่ขึ้นการจัดส่ง และมันจะขึ้นว่าเลื่อนการจัดส่งเองอัตโนมัติ ทั้งที่ผู้ส่งยังไม่ได้จัดส่ง เพราะจะจัดส่งตามระยะเวลาที่แจ้งเท่านั้น ดังนั้นระยะเวลาการส่งแจ้งไว้ในรายละเอียดก่อนชำระเงินทุกรอบ ขอบพระคุณค่ะ โดยหลังจากสอดอ Style ชี้แจงเรื่องเลื่อนการส่งของโปร เก้า เดือน เก้า ออกไป กลับมีดราม่าสนั่นโซเชียล เมื่อเจ้าตัวโดนทัวร์ลงยับถล่มอย่างหนักว่าไม่มีทีมหรอ ก่อนจะเปิดการขายต้องมีสินค้าพร้อมขายแล้ว ไม่ใช่มาเปิดขายให้ลูกค้าจ่ายเงินแล้วค่อยหาของมาขายให้ ไม่เคยสั่งของหรอ อารมณ์มันแบบโอนปุ๊บ แล้วของอยู่หน้าบ้านปั๊บ นี่สั่งเดือนเก้าสั่งเดือนสิบบ้าบอมาก ใครได้ของแล้วรีวิวหน่อยนะ ว่าของในกล่องคืออะไรทำไมโรงงานผลิตไม่ทัน อย่าให้เห็นว่าเป็นของที่มีในตลาดทั่วไปนะ ซึ่งคิวการผลิตโรงงานไม่ทัน แล้วมาจัดให้ลูกค้าสุ่มเพื่อ การสุ่มการขายของให้ลูกค้าต้องมีสินค้าพร้อมจัดส่งแล้ว ไม่ใช่ลูกค้าโอน แล้วรอของเป็นเดือน สั่งของจากจีนยังไม่รอนานเท่านี้เลยครับ ก่อนจะไป สิบ เดือน สิบ เคลียร์ เก้า เดือน เก้า ก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยว สิบ เดือน สิบ จะไม่ได้เดือนหน้าโน่นหรอ สั่งไว้จนลืม พร้อมตั้งข้อสงสัยว่า แสดงว่าในกล่องไม่ใช่ของตามโฆษณาเลย หรืออาจไม่มีเลย แต่เป็นของอื่นๆทั่วไปที่กำลังผลิตเองอยู่หรือเปล่า เรียกว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นดราม่าทัวร์ลงยับ หลังสอดอสไตล์ออกมาชี้แจงจัดโปร เก้า เดือน เก้า แต่ไม่ยอมส่งของให้ลูกค้า แล้วยังจัดโปร สิบ เดือน สิบ อีก แล้วดราม่าเรื่องที่ยังไม่ส่งของโปร เก้า เดือน เก้า จะจบลงอย่างไร จะมีใครออกมาแฉอีกหรือไม่ งานนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ